ปิดไม่ถึงอ่ะ
จะปิดหรือว่าจะตักข้าว
ตักข้าว
ตักข้าวอ่ะ
จะถือนี้มาเลย
อ๋อตัก
เล่นๆเลยอยากดูรูปแกน่ะ
ไม่ต้องตักก่อนตักก่อนแล้วจะให้ดู ดูรูปตอนตักไง ถึงไหม
ถึง
เออเอามากิน อร่อยไหม เออ กินให้หมดเลย <laughs> เดี๋ยวให้ส่งรูปให้แม่ดู อุ้ย เกือบหมดแล้ว
เรียนเลย
เลียเลย
อะไร
อร่อย โอ้ย อีกนิดนึง กินไหวไหม
ไหลอยู่
เออเก่ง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 
น่ะ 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 น่ะ
เก่ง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  พอยัง
แล้ว
พอแล้ววาง
ไหน